เงินทั้งนั้นนะพวกนี้ เนี่ยไปถามสมไทยกันเนี่ยเงินเงินทั้งนั้นเนี่ย
ครับการครับเสร็จครับ
สมไทย
กำลังจะลงไปเดินนะครับ
เงิน
เดี๋ยวจะนิมนต์ครับ
อะ
เดี๋ยวแวะแวะลงไปชั้นสองนะครับ
ทำไมอ่ะ สามช้อยเอาแค่สามอัน เอาเป็นตัว ชี้วัดตัวกำหนด ยืนยัน ก็เหลือแหล่ มันยังมีอีกสามช้อยอื่นอีก ที่ผมเขียนไว้หมดอยู่ในประชาธิปไตย ความเป็นประชาธิปไตย มันเป็นเรื่องจริง นะเป็นเป็นเรื่องที่เรานี่แหละจะพิสูจน์ความจริงของโลกของสัจธรรม ที่พระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้แล้วเราก็เรียนรู้ตามความจริง ในนัยยะสำคัญต่างๆของพระพุทธเจ้าที่เป็นผู้ที่ ได้ตรัสรู้เอาไว้ทั้งหมดแล้วผมก็สืบทอดมาสืบทอดมาดึงออกมาใช้ดึงออกมาใช้ หลายอันมันก็ยังไม่คมเปี้ยทีเดียวมันก็พอใช้ไปได้ สุดท้ายมันคมมันมันต้องมาแก้บ้าง เราบ้างก็มีบ้างเท่านั้นเอง นะซึ่งรวมแล้วเนี่ยผมเห็นว่าพวกเราจะเป็น หลักฐาน ในขณะนี้พศสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ยังไม่ถึงหกร้อย อ่าหก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้าร้อยหกสิบสี่ยังไม่ถึง สองพันหกร้อย ขาดอีกสามสิบกว่าปีไหม
สามสิบหก สามสิบหกปีครับ
ขาดขาดออกขาดอีกสามสิบหกปี สองพันหกร้อย แม่ผมว่า สองพันหกร้อย อีกสามสิบหกปีนี่ก็จะ เราจะถึงไหมยืนยืดยืดอายุไปได้อีกสักสามสิบปี อีกสักสามสิบปีนี่ก็คงจะเห็นรู้เห็นว่าคือ โควิดนี่ช่วยเราเยอะนะ
ครับ
โควิดนี่ช่วยเราเยอะมากทีเดียว ความจำเป็นความไม่จริงใจ มันออกมาแสดงทุกอย่างเลยสัจจะสัจจะในความดีไม่ดีเนี่ย ความควรไม่ควรสองอย่างประเด็น เปรียบเทียบกัน ลิงคะระหว่างความดีความไม่ดีความควรความไม่ควร ความ บริบูรณ์ไม่บริบูรณ์อะไรแล้วแต่มันมันบอกเทียบคู่ ในมุมมิติต่างๆนัยยะต่างๆเห็นเลยว่า มุมที่ดีที่สุด สูงสุด ยอดสุดประเสริฐสุด ครบสุดอะไรก็แล้วแต่มัน มันมารวมอยู่ที่สัจจะอันเดียวนี่แหละ ไม่มีตัวตน เสียสละเพื่อผู้อื่นนี่แหละ รับใช้ผู้อื่นอย่างขยันหมั่นเพียรรับใช้ผู้อื่นอย่าง ตั้งอกตั้งใจจริงๆนี่แหละ มัน มันไม่มีงานอื่นใดดีกว่านี้อีกหรอก เสร็จแล้วเราก็จะตายไปปรินิพพานเป็นปริโยสารสูญหายไป ทิ้งสิ่งที่มันเป็นสัจธรรมเอาไว้ คนไหนมาเอาสัจธรรมนี่ใช้ก็สัจธรรมนี่แหละสัจธรรมมันมีหนึ่งเดียวที่สูงสุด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 มันมีอยู่ที่หนึ่งเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นนัยยะไม่ว่าจะเป็นมิติไม่ว่าจะเป็นประเด็นไม่ว่าจะเป็น องค์ประกอบไหนหรือว่า เหตุปัจจัยไหนก็ทั้งนั้นอยู่ที่นี่ทั้งนั้น สุดยอด นะ เพราะงั้นผมก็ภูมิใจนะที่ได้เป็นลูกพระพุทธเจ้ามาถึงทุกวันนี้ คนเขาไม่เชื่อก็ไม่มีปัญหาเราเราก็รู้อยู่ว่าคนเขาไม่เชื่อเขาก็แน่นอนภูมิธรรมมัน บังคับกันไม่ได้หรอก เขาก็ไม่เชื่อไม่มีปัญหาอะไรเราก็ไม่มีปัญหาไปบังคับก็ไม่เชื่อไปหรอกเชื่อเขาต้องเชื่อของเขาเอง นะเชื่อมันเขาต้องเห็นจริงเห็นจัง นะพระพุทธเจ้าได้ได้ตรัสว่า คนที่เห็นความจริงเชื่อความจริงเกิดศรัทธาแล้วเนี่ยนะศรัทธาอย่างแรงกล้าเนี่ย มันจะหิริอย่างแรงกล้ามันจะโอตตัปปะอย่างแรงกล้ามันจะเกรงกลัวอย่างแรงกล้ามันจะเคารพอย่างแรงกล้า มันจริงจริงๆเลย อ่า มันจริงจริงๆเลย คนยังเข้าใจคำว่าละอายอย่างแรงกล้า เกรงกลัวอย่างแรงกล้า เกรงกลัวอะไรเกรงกลัวความ ถูกต้องดีที่สุดเกรงกลัวเลยโอ้โหต้องต้องให้เลย มันไม่ได้กลัวเพราะว่ามันไม่มันกลัวแบบโลกี กลัวแบบ ก็จะปวดนะ กลัว อยู่ด้วยเลยนะกลัวเกาะติดเลยนะ กลัวบูชาเคารพนับถืออย่าง กลัวซึ่ง จะบอกว่ากลัวมันเป็นศัพท์ มันเป็นศัพท์ นะมันเป็นศัพท์คำว่ากลัว นะ ซึ่งกลัวคำที่ว่านี้เนี่ยนะ มันเด็กๆเนี่ยเขารักผมเนี่ยนะ เขารักผมนะ ถ้าผมดุปั๊บนี่รับรองเลย เด็กบางคนอาจจะไม่กล้าเข้าอีกเลยนะหลานคุณเนี่ย เจอเข้าหนึ่งบ้าง เนี่ย หลานคุณนั่นแหละ ตัวยืนยันเลย โยนเย็นน่ะ นั่นน่ะ เขาจะกลัวแล้วเขาจะ เข้ายากเลยตอนนี้เข้ามาทุกวันนี้ก็ยังยากเลยโยเย็นก็ยังยากเลย แต่บอกว่าเขาไม่ไม่เคารพนึกเขาเขาไม่กล้าพูดอะไรเขาเคารพแน่นอนเขาไม่กล้ายกเถียงเขาไม่กล้าแย้งเขาไม่กล้าอะไรหรอก แต่มันมีอะไรลึกๆตัวเขาผิดตัวเขาผิดตัวเขาผิด ตัวเขาผิดเขากลัว กลัวจะผิดอีก อะไรอย่างเงี้ย มันมันไม่ดีที่จริงให้เกิดจิตตัวนี้มันไม่ดี แต่ไม่รู้ทำไง เกิดไปแล้ว
เลยพ่อท่านไม่ดุใครเลยดุแต่พระหลับตาอย่างเดียวนอกนั้นไม่ดุใครเลย
ฮะ
เดี๋ยวนี้พ่อท่านไม่เคยดุว่าใครเลยนะใครไปก็มีกำลังใจหมดยกเว้นพระสายหลับตาอย่างเดียว
<laughs> สายหลับตานั้นไม่ได้ดู นะ ยืนยันความจริงให้ฟัง พูดให้หนักๆแรงๆเพราะว่าเป็นพวก แทงไม่เข้า สามร้อยเล่มเช้าสามร้อยเล่มเช้ากลางวันเย็นมันไม่เข้าสักทีเลย มันไม่รู้จะทำยังไงมันก็ต้องใช้วิธีนั้น จะมาพูดด้วยเอาสำลีไปเช็ดไอ้ผิวทุเรียนอยู่ตลอดเวลามันเสร็จดิ คืออาตมาก็ปลงตกเหมือนกันแหละว่าปลงเหมือนกันว่าเออมันต้องมีตัวอย่างอันนี้อันหนึ่งนะไม่งั้นพวกคุณไม่คันหัวใจหรอก ก็มีอะไรเกาๆมันจะได้รู้ว่าเกาๆนี่นะ อาตมาเคยสรุป ผัสสะ ผัสสะกับเกา ผัสสะกับเกา ถ้าคุณเกาตรงที่มันมีเชื้อมีแผล มันจะคันยิ่งคันยิ่งมันอะไร นะตรงที่มันมีแผลมีเชื้อมีตัวนะ เกายิ่งคันจะยิ่งมันแต่คุณไปเกากับผิวหนังธรรมดานี่คุณจะร้อนคุณจะแสบ คุณไปเกากับ ผิวธรรมดาไม่มีอะไรนี่นะมันก็จะรู้สัมผัส
ไม่มันหรอกอย่างนี้
มันเกามันจะรู้สัมผัสตอนถ้าคุณเกาแรงเกาแรงมันจะแสบมันจะไม่เข้าเรื่อง
อืมใช่
นะ นี่คือ ผมว่ามันมันก็คือธรรมะธรรมะเรื่อง ผัสสะกับธรรมะนะมันจะเป็นอย่างนั้น ถ้ามันเลยมีอุปทานหนึ่ง กับมีตัวเหตุหนึ่งมีเชื้อ มันก็จะเกาก็มัน สองไม่มีเชื้อ นะเกาไปถ้าคุณมีอุปทานคุณก็มันเหมือนกัน ไอ้มันอุปทานนี่แหละคืออริสัจจะ อริสัจจะที่จะ แก้หายแต่มีเชื้อนี่คุณต้องแก้เชื้อ ถ้ามีเชื้อคุณต้องแก้เชื้อแต่ถ้าไม่มีเชื้อเนี่ย ผัสสะจริงๆเนี่ยมันก็จึงมันจะ ก็ยิ่งเกาก็ยิ่งเจ็บยิ่ง พองไปเรื่อยๆกับมันไอ้มันนี่แหละคุณต้องแก้เป็นอุปทาน เท่านั้นเอง ใช่ไหมนี่สัจจะ การสัมผัสเสร็จสีนี่จะเป็นนี้เท่านี้ จะสัมผัสอะไรกันแล้วแต่หมดทุกอย่างเลย เท่านั้นเองอ่ะในโลก ถ้าดับผัสสะเสียทุกอย่างก็จบแต่มันต้องมีผัสสะคนเรา และมีชีวิตอยู่มันต้องมีผัสสะเพราะฉะนั้นจึงแก้ไขตรงที่ความจบที่จิตเรารู้จบรู้แจ้ง เท่านั้นเอง
แสงอย่างนี้พระท่านมองเห็นหรอคะ
เอ้ามึง ก็ได้อยู่
เปิดนั้นก็ได้ เปิดไฟก็ได้
ข้างในในรถมีไฟแบบคะ
ยัง ออกไปออกไป
ไฟก็มี
ไม่ต้องยังไม่เปิดหรอก
แล้วสว่างโล่งแล้วเนี่ย
ใช่
เฮ้ย
มันมืด
ไม่ใช่ที่เว้ย
ออกไปข้างนอกสว่าง
มืดเกินเลย
อยู่ในนี้นะทำทำค้างคาว
เจ็ด หกเก้า เจ็ดหกเก้าเจ็ดหกเก้า
อินทผลัมดูเหมือนทำไม
โอ้นี่ ลงเอาคน
ห่อยาวนาน
เอาอันนี้
ขวด
แล้วคือ
ลอยนี่เอาขวดมาลงไหมเนี่ย
มาลง ที่ไหน
อ่าพรุ่งนี้ขึ้นได้สอง
ใครเอามา
สองจันทร์ขึ้นเวทีได้พรุ่งนี้
เห็นมีรถเอามาไหม
ได้
มันจะได้ไม่
ปิดทองก่อนสิ
ไม่ได้ไม่ต้องปิด
ไม่ปิดทอง
เดินขาวเห็น
โอ้ยตะเวนกำลังจะลงแล้ว
รับเย็น เมฆา
เมื่อตะวันลับขอบฟ้า
สงสัยเสร็จคืนนี้เนี่ยเขาจะทำให้เสร็จคืนนี้มาดูท่าแล้ว
เฟซมาฟองดอง
นี่ อารามเลย
สวยเลยนะคะโดน
สว่างสวัย
โดนนั่นน่ะโดนแดด
สว่างสวัยไพจิตรโอ้โห
เนี่ยเบิ่งแน่เนี่ยน่ะนะที่แล้วเนี่ย
โอ้โห
แล้วคืนนี้ยังวะ
ใส่ลาสกินนี้
โอ้สูงขึ้นเยอะเลย
กำลังใจมาเยอะ
ใช่
โอ้โหมา
ได้สิเหมือนเดิม
โอ้โห
นี่
กี่คันเนี่ย
บอกกลับบ้านกลับซองได้เลย
แต่ผู้ว่าจะให้เราไปขาย
นี่ นี่
สองสามสี่ห้า
ของที่เรือที่เราไปทำสารกลางอ่ะ
ครบ ครบ
ไปเองก็จะ
โอ้ยเต็มเลย
เขากำลังขับโดรนอยู่ นะ เดี๋ยวดูไอ้นี่ โดรนเหรอที่โดรนนะ
โดนค่ะโดน
อ๋อ ไหนอ่ะ หรือว่ากลับกล้อง
โอ้สี่คันหนึ่งสองสามสี่ห้าคัน
ลุงตุงนางเลยโอ้โหผ่ากรรม
อ้าว เนี่ยคันใหม่ยังไม่มาคันใหม่
อันมายังไม่มา
อ่าสามล้านแปดยังไม่มา
เมื่อเช้า เมื่อเช้าถามอาจารย์มีมาว่ามีสองคัน เขามีรับประกันด้วย
นี่ไงโดรนมาละ โอ้โห
อยู่กรุงเทพค่ะ
เพราะ แต่ว่ามีกำลังใจทำเสร็จหมดแล้วก็เออไม่ต้องซื้อแล้ว
เอาอันนี้มาพยายามไปถมตรงโน้นให้ค่ะจะได้จะได้เปิดน้ำจะได้เปิดน้ำค่ะพยายาม
ทำเสร็จก็เดียว นี่ไง เกือบเกือบได้ระดับแล้วอ่ะ
ยังยังได้ระดับมาอีกเมตรนึงอีกเมตรหนึ่ง
ก็สูงกว่านี้ดิ
อ่าเนี่ยจากคะแนนตอบนี่แหละ
นี่ไง
อีกวันอีกวัน
ค่ะกำลังไปถม
มันไล่แล้ว
สองวันก็เห็นเห็นหน้าเห็นหลัง
นิดเดียว ศอกเดียว ศอกเดียวเสมอถนน
อ่า
ค่ะ
ครับครับครับ อีกวันสองวันก็เห็นหน้าเห็นหลัง
คืนนี้แล้ว ข่าวว่าพายุจะเข้าบ่าย
ไม่
ต้อม
เลยเลยแล้วเนี่ย
มามานิดเดียวมา
ต้อมขับคันไหนอ่ะ
เป็นไงพี่ตั้ม
เลยแล้ว
มาแป๊บนึง
ต่ำต่ำ
ดูตา
ใคร ใครคันไหนอ๋อคันเกรดนั่นใช่ไหม
ดูตาต้อมเลย
ได้ข่าวว่าจะได้รถใหม่บอก
ตาเปลือยๆ
หัวเราะแห่ๆเลย
เมื่อไหร่มาถึงอ่ะอ่า
เห็นลุงโอภาสบอกว่าปรึกษาไอ้สมชายอยู่ครับ
ฮะ
เห็นกำลังสอบถามเรื่อง
ศึกษาลุงสมชาย เจ้าคันไหนดี
ราคาเรื่องอะไรอยู่ครับ
เอ้าราคาอะไรก็ตกลงกันแล้วสามแสนสามล้านแปด
<laughs> เห็นว่าอย่างนั้นนะครับ
อ่า
กำลัง ดำเนินรายละเอียดข้อมูล ครับ
รายละเอียด
เอา
รายละเอียด
ท่านบอกว่างานเสร็จเร็วมากเลยเนี่ยสงสัยไม่ต้องซื้อใหม่แล้วมั้ง
ว่า
คันนั้นทำทุกวันเลยครับวันละสองสามรอบครับ
นะ โอ้โห
วันนี้ไดชาร์จก็พังเมื่อวานทั้งไดชาร์จไดสตาร์ทพังเลยครับ
นะ นะ
โอ้โห
เมื่อวานเปลี่ยนไดชาร์จไปสองรอบครับ แล้วก็ทำไดสตาร์ทไปรอบนึง เมื่อเช้าบดกันเสร็จ ไดชาร์จพังอีก <laughs> ดีว่าไดชาร์จมันมีสำรองครับ
แล้วตัวต้อมจะพังยัง
<laughs>
ดูตาปลือๆเนี่ย
ยังครับ
แล้วเราไม่เช่าแล้วใช่ไหม
<laughs>
ก็ก็ไม่เช่าน่าจะถ้าได้ขนาดก็ไม่ต้องเช่าแล้วครับ
ซื้อมาไม่เช่าอะไรหรอก
นอน นอนพักบ้าง
ไม่ค่ะคันเก่าที่เราเคยว่าเช่า
เออก็ไม่ต้องเช่าแล้วเดี๋ยวซื้อใหม่
แต่คันนี้เป็นอาจารย์มากเลยครับรู้ระบบหมดเลยทำกันเองหมดทั้งคันเลยครับ
คุ้มแล้วคุ้ม
ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยนอนพักบ้างนะ
ครับ
อ่ะรถเข้ามาแล้ว
เออดู
รถเขารอเราเนี่ย
เห็นว่ามีสองคันนะคะ
อ๋อมีของอยู่สองคันมั้งเถอะ
ค่ะ เพราะราคาเต็มอยู่ที่สี่ล้านกว่า
มันไม่มีใครซื้อล้อนอกจากราชการ
เดี๋ยวจะเหมานะ
นอกจากราชการไม่มีใครซื้อ
สองคันห้าล้าน
สองคันห้าล้านมาดิ
หรอก
สองคันห้าล้านเอาบอกครับ
ไอ้คนเขาจะทำงานระดับพวกนี้เนี่ยมันน้อยเพราะงั้นคนจะทำจริงๆเขา
หกล้านอ่ะ
โอ้ด่านไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ
ก็เช่า เขาก็เช่าเอา อ่า เดี๋ยวนี้ก็เปิดหมดแล้วล่ะลานเดินนี่ก็เปิดหมดแล้วล่ะ
ไม่มีใครอยู่เลย
เดี๋ยวเสนอสองคันมันจะได้บทข้างหน้าบทข้างหลังอะไรเงี้ย
โอ้โห ประมาณนั้น เจ็ดล้านหกไง
ไม่เสียเที่ยวโอ้โห
พอเสร็จแล้วก็เอามากองเป็นขยะ
มีที่จอดแล้วค่ะ
โอแมนเขาก็เบียดถนนอยู่เขาจะรับเหมาสร้างถนนอยู่เห็นว่าก็ได้
มีสองคันก็เอาเลยสองคัน
โอ้
เออใช่ เสร็จนี่ต่อเดี๋ยวทำสะพานอีก
ย เออจริงๆนะพวกเรานี่น่าจะไป
เออ
ครับ
กองโยธาธิการรับ
อ่า
รับจ้างทางโน้นนะราคาถูกอีก
จริงเหรอคะ มีแต่เขาจะขอให้ไปช่วย
เออ เดี๋ยวราชการขอขอเราไปช่วย
ขอไปช่วย
อ่า
นี่
โอ้โห
เออ
โอ้โหตรงนี้ก็ action อีกแล้ว
อันนี้ก็ดูที่เนี่ย นั่นน่ะนี่เอาถมขึ้นมาอันนี้เอาขุดลงไปอันนี้ถมขึ้นมาเอาไป
อ๋อยุบลง ยุบลงไปเยอะเหมือนกันนะคะ
อืม
อ่า ปีนปีนหน่อยค่ะท่าน นู่นค่ะนู่น เออกัน
อืม
นี่
ขึ้นพักกันอ๋อนี่
อ่าดินสอเป็นไงบ้างดินสอ
โอ้โห
เอามากัด
ดีจัง
มีดินสอหายดีแล้วครับ
ไปแล้ว
สาธ
โอ้ยนักุร้องก็แข็งแรงเนาะ
ผู้กันนะผู้กัน สองคนล่ะ
ค่ะดินสอผู้หญิง
อ๋อ อ๋อ
ดินสอที่โดนหมากัด
มันมีเคล็ดลับหรือไม่จะไม่ให้มันกัดเรา
อ๋อ
ทำไมคะ
แล้ว
นั่งลงยกมือไหว้มัน
โอ้
เรากัดไปก่อน
นี่ไงนะน่าอะไรวะ
โอ้นี่แน่นี่แน่โอ้ยนี่พัน
นี่นี่นี่
โอ้
ดุนะ
เจอหน้านี่ก็ไม่ไหวเลย
ไอ้นี่นะ พันไอ้นั่นนะ
ไม่ใช่นี่หมาเลี้ยงเขา
มาเลี้ยง
ไอ้ไอ้พันดุนะเนี่ย
พันดุค่ะนี่พันดุไม่ไหวมันคุยไม่รู้เรื่องหรอกพัน
อ่า นี่หมาเลี้ยงเขา
ปล่อยมาเนี่ยโอ้
เนี่ย วัดเลยอ่ะ
ฟัดเนี่ยที่กัดคนตายอ่ะเนี่
ใช่
ตัวใครตัวมันนั้น
ยเนี่ย นี่แหละ
พวกคนอะไรมันไปชอบ
เห็นเงินหนีก็ไม่ได้ด้วยนะ
คือเขาคิดว่าอย่างนี้เขาคิดว่ามาไว้ป้องกันป้องกัน
เฮ้ยจะมาสนามหญ้าแล้ว
เหมือนพาเธอเล่นสนาม
ขโมย
ครับ
อ่ามาป้องกันขโมยมาป้องกันคนมาปองร้าย
เดี๋ยวปล่อยเอาหมามาปล่อยนะ นั่นนั่นจริงด้วย
เอ้าจริงด้วย
จริงด้วย
เหมือนกันกับคนซื้อปืนเนี่ย
จริงด้วยเอาหมา
ครับ
ซื้อปืนมาไว้เพื่อจะป้องกันโจรจะเอามันมันเอามาแล้วเนี่ยร้อยร้อยหนึ่งในแปดสิบขึ้นเนี่ยมันมายิงคนในอันกันเองฆ่ากันเอง
ปล่อย เดินเล่น ครับ ลั่นใส่ตัวเอง
อ่าล่าฆ่าตัวเอง
ตก
ค่าลูกค่าหลาน
ฆ่าพวกฆ่าลูกฆ่าหลานกันตัวเอง
โมโหขึ้นมาเมามา
ไอ้ฆ่าโจรจริงๆเนี่ยไม่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรอก
ครับ
นี่เหมือนกันหมาเนี่ยมันไม่ได้ทำคนอื่นทำลูกทำหลานทำคนข้างเคียงเสียเงินเสียทองอย่างนี้
ครับ
มันไม่ได้ไปไอ้ฆ่าโจรฆ่าแจนกัดโจรกัดแจนอะไรหรอก
โอ
อืม
ยี่สิบเปอ้ร์เซ็นต์เท่านั้นนะฆ่า
ครับวันวัด
นนท์น่ะมีความ
ตรงนั้นตัวเอง
ตื่นตื่น
สุขที่สุดเลยนั่น
ตื่นเลยโอ้ยนอนอยู่แน่ๆไง
นอนเลย นั่นเกือกเลย
อ๋อ
ไม่เห็นมัน
นอนเกือกเลยเสีย
เห็น
มอง
อย่าง
ก็โง่ขึ้นมาแล้ว
ก็ไม่เห็นหลวงปู่แล้ว
เอาแกล้งแกล้งนอนแล้วนะ
เออขึ้นมา
คือถ้ามองก็ไม่เห็นหลวงปู่แล้ว
ไม่เห็น ไม่เห็นหลวงปู่ไม่ได้มาอ่า
อ่าเอา
เออ
นี่ไงดินสอนี่ไง
เถอะ
อันนี้นี่ไปเลยเนี่ยทั้งสองคนนี่ไปเลย
ดินสอ ดินสอดินสอ ดินสอหมากัด
อ๋อ
มันคนรักกันมุดน้ำมุดน้ำ
หายแล้ว
ดินสอ
หายแล้วเออ
ไปดูนา
ใช่
ฮะ ค่อยๆโอ้โหเป็นฝูง
เหมือนแช่น้ำอยู่เลยอ่ะ
โอ้โห
เลยเว้ย เออ โอ้โหเป็น
เหมือน
ได้ป่ะ
ฝูงเลย
เหมือนแช่น้ำเลยเนาะ
นี่นี่นี่ ระวังปิงก่อนนะ
โอ้ ปลิงควายนี่ตัวเบอะเลยนะ
เออทำปิงทำปิงด้วยทำปิงไว้ด้วย
ปิงเกาะได้
โอ้เด็กก็มีเขี่ยออกแน่เลย
มันจัดฟันนะป่ะ
นกเอี้ยงเอานกเอี้ยงด้วย
จัดฟันนี่อยู่ข้างบนนู้น
ยิ้ม
ชุดจัดฟันแม่ชุดนี้ไม่ได้จัดฟันมั้งชุดนี้มันชุด
จัดจัดอันนี้ก็จัดครับ
เดี๋ยวเอานกเอี้ยงด้วย
ปั้นโควิดด้วยป่ะ
สั่งเอาทั้งนั้นเลย
จ่ายตังค์นะสั่งนะจ่ายตังค์นะคิดตังค์เลยนะใครสั่งไอ้
เออ
ไม่มีจ่ายพ่อจ่ายแทน
หน้ามันทำไมเป็นแบนอ๋อ
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วไปได้เลยครับไม่มีอะไรมัน
โอ้โห
ถนนมันอะไรนั่นกันนั่นเองถนนไม่ตรง
เสื้อนั่นหรือเปล่าเสื้อชูชีพ
เออส้ม
ของเด็ก
เออของใคร
ไอ้นั่นไอ้ ฟองน้ำอะไรนะ
สอหรือเปล่า
กันน้ำอ่ะไอ้ที่โดดน้ำแล้วก็ใส่กันน้ำ
ชูชีพ
เออชูชีพ
อ๋อรีบไปตามแม่ ครับ ตัวมอเตอร์ไซค์ครับ ไปดู มอเตอร์ไซค์
โอ้ย
มอเตอร์ไซค์หยุดดูนะ
ของเราแม่ของเด็กๆของนี่สอนหรอคะ
ชูชีพ
ทีเมีย
รถข้างหน้ามา
เนี่ย
อ๋อรถมีรถตัวนะ
ระวังรถนะเดี๋ยว
เออเออเอ
โอ้ยไม่ใช่ เป็นเสื้อนั่นค่ะ
เสื้ออะไร
เสื้อจราจร
เสื้อจราจรอ๋อ
อันนี้นะคะเผื่อเขามา
เสื้อจราจร
ก็พวกเรา
เอามาทายกันว่าจะไปซ้ายหรือไปขวา
ตรงไปครับ
ตรงไปเหรอตรงไปก็ลงนาเลย
ตรงไปก็ตรงคำสั่ง
ไม่ตรงไปที่ขวาที่ไม่
ตรงไปก็เป็นโค้งกอไก่เอากอไก่
ตรงไปก็ลงกลางลงนาเลย ลงกอไผ่เลย
ดูนาน้อย
ครับนา
นาชัยชาญ
โอ้ยดอกพวกนี้แดงดีจังเลยดูมีหาดแล้วน้ำมันบกน้ำบกมีแต่หาดด้วย
บ้านแม่หมอครับ
สวยนะคะ
ไปดูให้ช้า
บ้านแม่หมอ
แต่ว่าได้ปุ๋ยบ้างอ่ะ
<laughs>
นั่นแหละหาดริเวร่าก็จะโผล่น้ำบุกบุกเข้าไปเยอะๆ
หาทางชื่อหาดริเวียร่า
นะ ริเวียราช
ค่ะเหมือนริเวียร่า
ริเวียรามันอยู่ฝรั่งเศส
ใช่อันนี้ริเวียร่า
ริเวียราช
นี่ริเวราช
เมื่อเช้าแต่มามาไหว้นี่แหละ
ไม่ท่านท่านเขียนที่ว่าใน
ภูเขาตะนาวศีล
ออกมาว่าย
หาดริเว
ฮะ
ท่านเขียน
ราช
ว่ายน้ำที่นี่
ในคลิปที่ท่านเขียนท่านเขียน
ว่า
ไม่ใช่รีราชริเว
ระเวียร่า
เหรอ
ราไม่
พิมพ์ผิด
เอาของเขามาได้ไงริเวรา
วิเอ่อ
ริเวราช
ริเวียริเวียรา
ริเวียร่า
อ่าของเขา
รา
อ๋อ
ของเขา
ราชธานีหรือว่าราษฎร
ธานีสิ ก็บ้านก็บ้านลาด
ราชธานีอยู่แล้ว
ก็นั่นออกเสียงริเวอร์ราชไม่ใช่เหรอ
ริเวีย
ริเวอร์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 ราชก็ได้
ริเวอร์ราชตอนนั้นอ่ะ
ริเวียราช
เพราะเราไม่ใช่แม่น้ำนี่มันบึงมันบ่อ
รีเวีย
มันเป็นมันเป็นอ่าว
มันเป็น มันเป็นอ่าวมันเป็นบ่อมันเป็นบึงมันเป็น
อาทิตย์ตก
อ่า
บ่อเป็นบ่อ
ทะเลทะเลสาบ ไม่ใช่ทะเลไปทั่วๆมันทะเลสาบ
ทะเลแสนงาม
อืม น้ำสะอาดดีมาทำมาไหว้
เนี่ยพวกนี้ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวก็เต็ม เดี๋ยวก็เต็ม
เดี๋ยวมา มาคุมมา
อ่าได้สุดขีดบอกว่าจะปราบ
คุมคุมถนนเลยสองข้างมาเอา
เออสุด
เคยมีนะคะตอนที่ว่ายังไม่ได้ทำถนนอ่ะมันคุมถนน
เอาเป็นอุโมงค์ อุโมงค์ต้นไม้
อ่าสุดขีดเดี๋ยวว่าจะมาปราบลองดูสุดขีด
อ๋อต้นไม้ ต้องเชือกฟางมัดมัด
หนาม
เออ
ยากมาก
สุดขีดก็รู้รู้สึกว่าจะพูดเก่งพอใช้ได้นะ แต่ทำแล้วก็เห็นไม่เห็นว่ามันจะเป็นชิ้นเป็นอันอะไรที่ สักเท่าไหร่เลยนอกจาก ปลูกไอ้คุณนายตื่นเช้าเห็นบ้าง นอกนั้น
โอ้มีปลูกใหม่เว้ย มีอันนั้นใหม่เว้ยนี่
ใช่ไหม
อาจารย์
ต้นม่วง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรยาง
ม่วง
ไม่ใช่
อ๋อนี่มะม่วง
อ่า
มะม่วงเขามาปลูกมะม่วง
อ๋อที่เขาปลูกทิ้งไว้
เอามะม่วงเหรอ
มะม่วงม่วง
อ่า ดอยฟ้าดอยฟ้าต้นดอยฟ้า
เอาลอยฟ้า
อ๋อตะกู
เออตะกูตะกูตะกี้
นี่นี่มีมีพวกนี้มี
กู
หานกยูง
แซม
ก็ปลูกอยู่นี่หลายอย่างอยู่
อโศกก็มี
หลายหลาย
นี่ปลูก
เออ
จานก็มี
อย่างเลยค่ะท่าน
นี่
จาน
สารพัด
เนี่ยมี
ก็มีนั่นน่ะ
เลยหางยูง
อาจารย์ก็มี
ไม่กลัวน้ำท่วมเลย
เออ
โอ
นะ
้
เออ
มีต้นอะไรเนี่
ปลูกถี่อย่างนั้น
เออต้นจานเนี่ยเออ
ยต้น ต้นนกยูง
อะไรหรอก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้น
คำเตคำจริงมั้งหางนกยูงอันนี้มันเตคำจริงเนี่ย
อ๋อหางนกยูงนะ
เห็นท่านมือมั่นพาเด็ก
อืม
มาปลูกอย่าง
เออ
ปลูกอยู่เนี่ยเนี่ยต้น
วิชาจัดการจัดการทรัพยากร
นกยูงเนี่ย
อะไรกัน
เหรอ
วิชา ท่านสอนปวช
เออ
ประยุกต์เข้าได้หมดนะ
ปวส
การทรัพยากร
อีกหน่อยก็เป็นดงกล้วยนี่โอ้ยอีกสักสองปีก็ทึบเลยเนี่ย
ครับ ครับ
ทำไม่โดนนะออกแล้วค่ะออกตัว
อืม
เออมักฮุงออกแล้วนั่นน่ะมักฮุง
เอาละอีกสักสองปีก็ทึบแล้ว
ถ้าน้ำไม่ท่วม
อืม
ท่วมก็ปลูกไม้อย่าไปกลัวทำไมเราน้ำ
ตีห้าเก้า
เออ
เอากล้วยด่างมาปลูกเนี่ยหายหมดนะ
โอ้โหท่านไม่ได้เลยค่ะ
โดนขโมย
มันบ้าบ้าบอๆอะไรไม่รู้
ไม่มีคนซื้อนะคะ
ห้าแสนอ่ะวันนั้นออกทีวี
นะฮะ
ครึ่งล้าน
ใบละใบละแสน
มันมันบ้ามันเอาไปทำอะไรคือคนเรามันบ้าได้ที่อะไร
แล้ว ตอนที่พระท่านบอกว่าไอ้บอลกวนอูเขาก็ขายต้นละแสนอย่างนี้เหรอ
เหมือนกันเหมือนกัน
นั่นแหละ
ตอนนี้ไม่มีใครหัวซาเลย
นั่นน่ะเล่นไปอะไรต่างๆนานาเอ้ยบ้าบ้าบอ เล่นชวนชมเล่นมันทุกอย่างมันบ้าไปไปหมด อากาเวอะไรอะไรต่างๆมันเล่น
มีเรื่อยๆนะ
บ้าบ้าบอ
แปลกเออเมืองไทย
มาได้ยังไง ใครเป็นคนสร้างเทรนขึ้นมา
เออนั่นแหละใคร
มี
อะไร
ได้ก็ได้
คนอยู่
ครับ
เงินเลย
เบื้องหลัง
สมัยตอน
พอใครทำแล้วก็ได้เงิน
ตอนเด็กๆก็มีอะไรลูกปัดธรวดีอะ
เอ
ไปปั่นกระแสเนาะ
อทำแล้วก็ได้เงินไง
โอ้ยคนรวย
วงคามวงแคมอะไรเนี่ย
มันแฝงอะแฝงมี
เหล็กไหล
แฝงมีแบบอะไรโชคลาภอะไรเงี้ย
หินมีเชื้อโรคอะไรมันก็ปั่นกันราคาแพง
ผมจะได้ยินแต่เหล็กไหลครับ
เออ
ก็ก็ที่ข้างบนที่ก็ปลูกว่านกุมารทองว่านแสงอาทิตย์ที่ดอกแดงๆค่ะบอกปลูกแล้วจะโชติช่วงชัชวาลเป็นไม้มงคลรุ่งเรือง
อืม เออ
บอกสรรพคุณด้วยแล้วก็หายาก
นก เรือนกเขา
อีกหน่อยก็เป็นดงดอกหญ้าที่มีดอกหญ้าสวยๆขึ้นกับมาเราก็โชว์ดอกหญ้า
โอ้ โอ้โหเป็นทุ่งดอกดอกไม้นะครับ
ไปร้อนแบบเรา
อ่าโชว์
ทุ่งดอกหญ้า
ชงดอกโยดอกหญ้า
วิวสวยนะขับรถดูนะ
อ่า โชว์ดอกหญ้าทุ่งดอกหญ้า
ท่านคะ ท่านท่านบอกวีโว่คะสวย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นู่นเหรอ
กำลัง กำลังชุบลง
เออ หยีจากพระอ้อมนะ อืม
โอ้ฟ้า ท่านเขา ท่านอยู่วีโว่
อะไรไม่รู้อ๋อ
คือมันจะเน้นเป็นสีฟ้า
อ๋อ อ๋อ
มีเด็กของฟ้าสีฟ้า
อืม เป็นแอปนะ
ค่ะ
เกินจริงนะ
เกินจริง
จริงไงมันดำ
ไม่ธรรม
ถึงว่าต้องทำอะไร
จักรจันทร์ร้องอ่ะ
ในป่า
การเขียน
กังเขนนำแล้วกังเขนนำแล้วอ้าวห้ามเข้า เขาห้ามเข้าเนี่ยนะ
เราไม่เข้า เราจะออกไปที่
รถด้วยนั่นนะรถห้ามเข้าด้วยนั่นนะ
อ่าฮะ
เราไม่เข้าเรา
แต่ว่าไม่ได้ห้ามพ่อครูเข้า
ไม่เราจะออกไปคันเรือ
ห้ามเข้า
เราเราออกไปคานเรือ ห้ามเข้าทางนี้ไง แต่เราจะออกไปอ่ะ
เหรอครับ
อืมก็ห้ามเข้าทางนี้
อ่าตกลงตกลงอ่ายอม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 แล้วยอมแล้ว
เราออกไปคานเรือไม่ได้เข้า
ยอมแล้วยอมแล้ว
นี่แหละภาษาสิริมหามายา
ไม่น้อยใจค่ะ
เราเปลี่ยน เราเปลี่ยนมุมสัก
เชิญทางนี้ไป
แล้วเปลี่ยนมุมก็จบแล้วภาษาสิริมหามายา เปลี่ยนมุมปั๊บเขาก็กลับไม่ทันนะ
ทำน้
แถวนี้กิ้งกือเยอะ
มันครับ มันครับ
ถนนของกิ้งกือนะคะเต็มถนนเลย
ฮะ โอ
แมงมุม
ระวังกรอบ
้
นั่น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 มันลบไปแล้วนั่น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 รถไฟนะรถไฟเต็มเลย
โอ้ ขวางทาง
ำรถไฟ
นะ นั่นนั่นนั่นมาแล้วนี่มาแล้วนี่มาแล้วเอาขับเลย
ไม่รู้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 ไม่เห็น
โอ้ย
ส่งไปเกิดใหม่
ไม่รู้ไม่เห็น
เดี๋ยวรถเราตกค้างนะ
แบนแล้วไอ้นี่มันแบนแล้วแบนแต่เลย
โดนกิ้งกือเบียดตกค้าง
ก็เคยเขียนนวนิยายเขียนเรื่องสั้น แข่งรถบด แข่งรถบดแล้วมาเจอคางคกข้างหน้ามันก็เบรกใหญ่มันจะออกนำหน้าแล้วนะสุดท้ายเพื่อนก็นำหน้าไป
โอ้ยไปไม่ได้
ลงไปเอาคางคกออกเอาคางคกออกเพื่อนก็เข้า
อืม
ไปเลยเข้าเส้นชัย แข่งรถบด
โอ้กุญแจอย่างดีเลย
ปึ๊บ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  ปึ๊บ อืม ดึงไว้ อืม